สวัสดีครับ สวัสดีตามเคยครับผม วันนี้เรามาพบกับเกมไฮโลไทยครับผม วันนี้เรามาในทุน 3,000 บาทครับผม ไม้แรกมาเลยครับ สูงครับ เหมือนเดิม สเต็ปเดิมสูงครับ 5ออกเยอะมากครับ เปอร์เซ็นต์5 5กับ6ออกเยอะมาก ดูครับ ไม้ที่1เข้าไหมเอ่ย 5 1 4 5 ครับผม
1 4 5
ได้อยู่ครับ ไม้แรกบวกอะไรครับผม ไม้แรกบวกมาที่400ครับผม ไม่เป็นไร400ก็ถือว่าได้ครับ มาดูไม้ที่2ครับ มาดูครับ มาครับไม้ที่2ไม้ที่2ไม้ที่2จะได้อะไรครับผม มาดูกัน มาดูพอ มาเหมือนเดิมเหมือนเดิม ใส่ทีละนิดครับ ที่ผมมั่นใจมันต้องมี5 6 4 5 6ต้องมาแน่ไหมนะ เปอร์เซ็นต์ออกเยอะมาก4 5 6มาดูครับ นะโอ้โหแบบนี้5 5 5 2
2 5 5
บวกอะไรเนี่ย อุ้ยมานี่บวก900ครับ ก็ถือว่าได้ครับ มา ไม้สุดท้ายไม้สุดท้าย มาดูครับ ไม้นี้จะได้หรือเปล่า ตอนนี้กำไรอยู่ที่ประมาณ 1,500 ครับ มาดูครับ มาดูครับ เสียนี่คือจบเลยนะ ไม้เนี่ย เสียนี่คือจบเลยนะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม เฮีย
2 3 6
เสียเนี่ย โอ้โห